ลิเวอร์พูลเริ่มกลับมารายงานตัววันอังคาร หลังเลื่อนโปรแกรมเพราะการเสียชีวิตของดิโอโก้โชต้า นักเตะลิเวอร์พูลจะเริ่มกลับมารายงานตัวที่สโมสรในวันอังคารนี้ หลังการฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากข่าวเศร้ากับการจากไปของดิโอโก้โชต้า เดิมทีสโมสรมีแผนให้นักเตะกลุ่มเล็ก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเตะดาวรุ่ง และผู้ที่ไม่ได้ติดภารกิจทีมชาติหลังจบฤดูกาลเข้ารายงานตัวเพื่อทดสอบความฟิตที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และนักเตะกลุ่มใหญ่จะตามมารายงานตัวในวันอังคาร เพื่อเริ่มการเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปทันที หลังเกิดอุบัติเหตุ โชต้าและน้องชายของเขา อังเดรซิลวา ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปน เมื่อเช้าวันพฤหัสที่ผ่านมา จนทำให้โชต้าจากไปอย่างไม่มีวันกลับ นักเตะและสตาฟของลิเวอร์พูลหลายคน ได้เดินทางไปร่วมพิธีศพในประเทศโปรตุเกสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสโมสรได้เลื่อนวันรายงานตัวออกไปเป็นวันอังคารนี้ 9 กรกฎาคม เพื่อให้นักเตะและทีมงานมีเวลาทำใจ และไว้อาลัยต่อการสูญเสียครั้งใหญ่ของทีม ขณะนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการว่า เกมอุ่นเครื่องนัดแรกของซัมเมอร์ที่จะพบกับเพรสตันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ จะยังคงแข่งขันต่อไปหรือไม่ โดยสโมสรจะหารือร่วมกับนักเตะและทีมงานหลังกลับมารายงานตัว หากเกมดังกล่าวยังคงจัดขึ้น คาดว่าจะมีการจัดพิธีไว้อาลัยต่อโชต้าในสนาม เพื่อรำลึกถึงนักเตะผู้เป็นที่รักของทุกคน